เนื่องในโอกาสมหามงคล วันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการพัฒนาชุมชน นำโดยนายสุทธิพงษ์จุนเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้จัดกิจกรรม รวมพลังจิตอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายในงานจัดให้มีการปลูกต้นยางนาจำนวน เก้าร้อยสิบ ต้น ต้นตาลโตนดจำนวน เก้าร้อยสิบ ต้น เมล็ดปอเทือง จำนวน หกสิบ กิโลกรัม ถวายเป็นพระราชกุศล ที่บริเวณเขาขยาย ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท โดยได้ดำเนินการไปแล้ว เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร แก่พี่น้องประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ให้มีคลังอาหาร สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่ครัวเรือนในยามวิกฤตนี้ และยังเป็นการน้อมนำแนวทางตามพระราชปณิธาน สืบสาน รักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้รอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน
กรมการพัฒนาชุมชนเราได้ เชิญชวนพี่น้องข้าราชการแล้วก็ภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะ พี่น้องจิตอาสานะครับได้ช่วยกันไปปลูกยางนาปลูกต้นตาลโปรยเมล็ดปอเทืองที่เขาขยายชัยนาทแล้วก็จัดให้มีพิธีลงนามถวายพระพรและถวายราชสดุดีแล้วก็เชิญชวนให้มีการบริจาคโลหิตให้กับสภากาชาดไทยเพื่อนำโลหิตไปช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับภารกิจต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นเพียงส่วนน้อยนะครับ ที่พวกเราทุกคนเนี่ยตั้งใจกันในการที่จะทำหน้าที่ของข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนสมดังเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนนะครับที่เข้ามารับราชการแล้วก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ครับ